ข่าวพระค่ำแมนเชสเตอร์เด็ดประจำวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายน โดยโคตรเทพฟุตบอลแมนเชสเตอร์เด็ด เย็นนี้ขอเสนออะไรยังไงสามยักษ์พรีเมียร์ลีกติดต่อทาบทามซีโมนนะ โดยแมนเชสเตอร์ซิตี้แมนเชสเตอร์เด็ดและก็อาร์เซนอลนะฮะสามสโมสรพรีเมียร์ลีกติดต่อปารีสแซงต์แชร์แมงเพื่อจะสอบถามโอกาสในการย้ายทีมของซาฟีซีโมนโดยประเด็นทางด้านของเรกิฟนะฮะสื่อของฝรั่งเศสรายงานข่าวนะว่าปารีสแซงต์แชร์แมงเนี่ยได้รับการติดต่อจากทางด้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้แมนเชสเตอร์เด็ดอาร์เซนอลสามสโมสรในพรีเมียร์ลีกอังกฤษรวมถึงบาเยิร์นมิวนิกที่แสดงความสนใจในตัวของซีโมนปีกดาวรุ่งทีมชาติเนเธอร์แลนด์ในช่วงตลาดซื้อขายซัมเมอร์นี้ตามการรายงานจากด้านของปารีสเองนั้นก็ยังไม่ได้แสดงความชัดเจนในเรื่องของอนาคตของซีโมน หลังจากที่ปล่อยตัวให้กับทางด้านของแอร์แบร์ไลซิกยืมตัวไปใช้งานเมื่อฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม ทำผลงานยอดเยี่ยมยิงไปแล้วทั้งสิ้น สิบ ประตูกับอีก สิบห้า แอสซิสต์ซึ่งคาดการณ์กันนะว่าทางด้านของ เปแอสเช นะฮะไม่น่าจะขายขาดซีโมนในครั้งนี้ในช่วงตลาดซื้อขายซัมเมอร์นี้เพราะนักเตะยังคงมีสัญญาอยู่กับสโมสรจนถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ด แต่ไม่ได้ปิดโอกาสสำหรับการที่จะปล่อยตัวอีกหนึ่งฤดูกาลและแอร์แบร์ไลซิกเองก็แสดงความสนใจต้องการจะยืมต่ออีกหนึ่งซีซั่นในครั้งนี้เพิ่มเติมกันอีกด้วยสำหรับทางด้านของปีกในวัยเจ็ดปีรายนี้ที่เล่นได้หลากหลายบทบาทในแนวรุกคาดการณ์กันว่าจะถูกจับตาจากแมวมองของหลายสโมสรยักษ์ใหญ่ในศึกยูโร สองพันยี่สิบสี่ โดยทีแรกเกมแรกของรอบแบ่งกลุ่มได้ลงตัวจริงให้กับทางด้านของเนเธอร์แลนด์เอาชนะโปแลนด์ไปได้ สองต่อหนึ่ง เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาอาแต่ผมเป็นว่างานนี้แมนยูก็ร่วมดีลนี้นะฮะที่จะแย่งตัวซีโมนคนนี้มาร่วมทีมเช่นเดียวกัน เรามาดูข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงบริโอชี้เมนูและก็พราเมอร์จะช่วยทีมครองบอลได้ดีขึ้นนะโดยกันนี้ทางด้านของบริโอเฟอร์ดินานด์อดีตกองหลังของทีมชาติอังกฤษมองว่าคอบบี้เมนูและก็โคพาเมอร์นั้นจะช่วยให้ทีมครองบอลได้ดีขึ้นหากที่จะเล่นแบบในเกมกับด้านของเซเวียโดยทางด้านของจูดเบลลิงแฮมมงประตูชัยให้กับด้านของสิงโตคำรามคว้าสามแต้มแรกของศึกยูโร สองพันยี่สิบสี่ โดยหลังจากที่ได้ประตูแล้วทางด้านของแกเรต เซาเกตกลับหันไปเน้นเกมรัดกุมซึ่งทีมก็เกือบที่จะเสียประตูเหมือนกันนะแต่ว่าได้จอร์แดนพิกฟอร์ดที่เซฟช่วยเอาไว้ได้ทันมุมมองของบริโอที่ดูเกมนี้ชี้ได้ว่าหากว่าทีมต้องการจะเล่นแบบเน้นการครองบอลและก็รัดกุมเป็นหลักนักเตะอย่างทางด้านของเมนูและก็พาเมอร์นั้นน่าจะมีประโยชน์มากกว่า เกมนี้ต้องการควบคุมที่มากกว่านั้นนิดหน่อยนะฮะริโอที่กล่าวกับด้านของ บี บี ซี นักเตะคนไหนที่สามารถทำแบบนั้นได้คอบบี้เมนูอาจจะใช่ถ้าได้ลงเล่นเร็วกว่านี้หน่อยนึงหากว่าจะเป็นไปได้ แต่ว่ายังมีนักเตะอย่างด้านของโคพาเมอร์ที่มีความอวดดีและก็ยิงพยองที่จะบอกว่าส่งบอลมาให้ฉันสิวิธีที่ทาดิชลงสนามมาของเซอร์เบียเขาเนี่ยลงมาแล้วและบอกว่าส่งบอลมาให้ฉันนะฉันจะจัดการพวกเขาเองสำหรับเกมถัดไปของอังกฤษเนี่ยจะเจอกับทางด้านของเดนมาร์กในวันพฤหัสบดีนี้ส่วนเซอร์เบียจะไปเจอกับทางด้านของสโลวีเนียอ่าถ้าผมเป็นได้ว่างานนี้บริโอเฟอร์ดินานด์นะฮะก็บอกว่ามองเลยว่าคอบบี้ไมโนกับทางด้านของโคบาเมอร์เนี่ยจะช่วยทำให้ทีมครองบอลดีขึ้นถ้าหากแค่เขาลงเล่นบ่อยๆและยิ่งเจอกับทางด้านของทีมชาติเซอร์เบียด้วยจัดไปเลยในขณะนี้ เรามาดูข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงเฟอร์ดินานด์ชี้ไม่แปลกเลยชาแมนยูจะโละทิ้งทั้งแรชฟอร์ดและก็เมสันกรีนวูดซึ่งมาริโอเฟอร์ดินานด์ชี้ได้เลยนะว่าไม่ใช่เรื่องน่าแปลกใจหากว่าในตลาดซัมเมอร์นี้แมนยูจะเทขายสองกองหน้าเด็กปั้นขวัญใจแฟนบอลออกไปไม่ว่าจะเป็นทั้งมาคัสแรชฟอร์ดและก็เมสันกรีนวูดโดยงานนี้ทางด้านของริโอเฟอร์ดินานด์ตำนานปราการหลังแมนยูให้ทัศนะบอกว่าจะไม่ใช่เรื่องที่น่าแปลกใจสำหรับตนเองแต่อย่างใดหากในตลาดซัมเมอร์นี้ทีมปีศาจแดงจะเทขายสองกองหน้าเด็กปั้นขวัญใจแฟนบอลออกไปทั้งมาคาร์แรชฟอร์ดและก็เมสันกรีนวูชซึ่งอดีตกัปตันทีมผีแดงชี้เลยนะว่าทัศนคติของทั้งแรชฟอร์ดและก็กรีนวูดล้วนแล้วแต่เป็นเรื่องที่ต้องตั้งคำถามอันดับแรกผมอยากจะให้รู้ให้ได้ก่อนเลยว่าโฟกัสของแรชฟอร์ดเนี่ยคือเรื่องอะไรและเขาต้องการอะไรกันแน่อะไรคือเหตุผลที่ฟอร์มของเขาเนี่ยตกต่ำอย่างมากในครั้งนี้ถ้าผมได้รับคำตอบที่น่าพึงพอใจผมก็อยากจะเก็บเขาเอาไว้อยู่กับทีมต่อไปแต่ถ้าไม่นะฮะผมก็จะขายเขาออกไปทั้งนี้แรชฟอร์ดก็สร้างผลงานระเบิดเถิดเทิงในช่วงซีซั่น สองพันยี่สิบสาม ที่ยิงกระจายไปมากถึง สามสิบ ประตูในทุกรายการทว่าเจอปัญหาฟอร์มหลุดอย่างหนักในช่วงซีซั่นที่ผ่านมาซึ่งยิงได้ถึง แปด ประตูในครั้งนี้เพียงแค่เท่านั้นในส่วนของกรินบูชที่ณตอนนี้อนาคตยังไม่ชัดเจนภายหลังที่ถูกส่งยืมไปยังเคตาเฟ่และทางทีมปีศาจแดงยังดูรัสรับ รัสสัมรัสสายนะฮะในการที่จะรับตัวกลับมาใช้ต่อไปนั้นริโอระบุต่อไปนะว่าผมเนี่ยอยากจะจับเข่าคุยกับเขาด้วยเหมือนกันเพื่อที่จะหาคำตอบว่าโฟกัสของเขาอยู่ตรงไหนค้นหาคำว่ารู้สึกดีอย่างไรกับสโมสรแห่งนี้สำหรับด้านของแบรดฟอร์ดด้วยปัญหาฟอร์มการเล่นทำให้เจ้าตัวนั้นหลุดออกจากทางทีมชาติอังกฤษชุดลุยศึกยูโร สองพันยี่สิบสี่ ที่เยอรมนีขณะที่การินวูชเคยเล่นให้กับอังกฤษชุดใหญ่แค่เกมเดียวเท่านั้นเมื่อปี สองพันยี่สิบ และก็ไม่ถูกพิจารณาจากด้านของแกเรต เซาเกตแต่อย่างใดก็ตามแม้จะยิงไปสิบประตูในการเล่นแบบยืมตัวที่สเปนในครั้งนี้ก็ตามทีนะ เป็นว่างานนี้ต้องรอลุ้นกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันครับ เอาละยังไงงานนี้บอกได้เลยนะเป็นรองเพียงแค่คนเดียวแอนโทนีปีกแมนยูค่าตัวประเมินดิ่งลดฮวบแบบไม่หยุดหย่อนนะโดยทางด้านของแอนโทนีนะฮะปีกทีมชาติบราซิลของแมนยูมีค่าตัวโดยประเมินเนี่ยลดลงอย่างต่อเนื่องเนื่องจากว่าหลังจากที่โชว์ฟอร์มได้อย่างเลวร้ายโดยเป็นรองเพื่อนร่วมอาชีพเพียงแค่รายเดียวเท่านั้นโดยแอนโทนีสตาร์ทีมชาติบราซิลถูกทางด้านของเอริกเชนฮากกุนซือดัชนะฮะฉุนจากทางด้านของอาแจ็คให้ย้ายมาร่วมงานกันที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษโดยผีแดงทุ่มเงินซื้อเขามาร่วมทีมด้วยราคาที่สูงถึง แปดสิบหก ล้านปอนด์หรือราว สี่พันสิบสอง ล้านบาทอย่างไรก็ตามทีแม้จะสร้างชื่อได้อย่างยอดเยี่ยมกับลีกเมืองกังหันลมแต่แอนโทนีเองนั้นก็ประสบกับปัญหาในการเล่นให้กับทางด้านของแมนยูอย่างหนักอย่างเห็นได้ชัดโดยช่วงซีซั่นที่ผ่านมาปีกไว้สิบเอ็ดรายนี้มีผลงานที่เหลวแหลกลงไปอีกจากการยิงได้เพียงแค่สามประตูในการเล่นให้กับทางทั้งหมด สามสิบแปด นัดของทุกรายการของผีในเวลานี้โดยหลังล้มเหลวกับทางถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดตลอดทั้ง สอง ปีที่เป็นที่ผ่านมานะฮะทางเซอร์จิมแรดคลิฟเจ้าของร่วมทีมผีแดงเองก็มีแผนที่จะขายตัวรุกชาวเมืองกาแฟรายนี้ทิ้งไปในช่วงสัปดาห์นี้ขณะที่ล่าสุดเมื่อ สิบห้า มิถุนายนที่ผ่านมา Transfer Market จัดอันดับนักเตะที่มีมูลค่าหรือว่ามีค่าตัวโดยประเมินตกต่ำลงอย่างต่อเนื่องออกมาอีกหนึ่งรอบซึ่งปรากฏว่าแอนโทนีรั้งอันดับสองรองจากทางด้านของบร็อกดานโคโรมูอานีกองหน้าทีมชาติฝรั่งเศสของสโมสรปารีสแซงต์แชร์แมงโดยเว็บไซต์เจ้าดังบ่งบอกชี้ได้เลยนะว่าปัจจุบันค่าตัวประเมินของโคโรมูอานีลดลงเหลือเพียงแค่ สี่สิบห้า ล้านยูโรหรือราว หนึ่งพันแปดร้อย ล้านบาทขณะที่แอนโทนีหล่นมาอยู่ที่ ยี่สิบห้า ล้านยูโรหรือราว หนึ่งพัน ล้านบาทเท่านั้น ส่วนอันดับ สาม ได้แก่เนย์ม่าร์กองหน้าทีมชาติบราซิลของสโมสรอัลฮิลาลในลีกซาอุดิอาระเบียซึ่งมีค่าตัวโดยประเมินลดลงไป สามสิบ ล้านยูโรหรือราว หนึ่งพันสองร้อย ล้านบาทหลังเจ็บยาวโดยเขาเนี่ยลงเล่นในโปรลีกไปได้เพียงแค่ สาม เกมในครั้งนี้เพียงแค่เท่านั้นโดยก่อนหน้านี้จากการจัดอันดับผลก่อนนับตั้งแต่ช่วงเดือนกรกฎาคม สองพันยี่สิบสาม แอนโทนีมีค่าตัวโดยประเมินเนี่ยลดลงเหลือ สามสิบห้า ล้านยูโรหรือราว หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านบาท กระทั่งล่าสุดตัวเลขดังกล่าวก็ลดฮวบลงไปอีกครั้งเหลือเป็นแค่ ยี่สิบห้า ล้านยูโรในครั้งนี้เพียงแค่เท่านั้นเองครับโอ้โหเป็นแต่ว่างานนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไร แรชฟอร์ดถึงเล่นไม่ออกแบบว่าปืนฝืดแบบนี้ เรามาดูข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงเชนฮากเผยซัดชัดเจนบอร์ดแมนยูพยายามที่จะทาบนะฮะยอดกุนซือคนดังก่อนที่จะเลือกตนคุมทีมต่อในครั้งนี้โดยการในทผมทางด้านของเอริกเชนฮากกุนซือชาวดัชของทางด้านของแมนยูสโมสรยักษ์ใหญ่แห่งศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษเปิดเผยว่าบอร์ดบริหารปีศาจแดงเองนั้นทำการทาบทามโทมัสทูเคิลโค้ชชาวเยอรมันไปแล้วก่อนที่จะได้ผลสรุปก็คือให้ตนเองอยู่คุมทีมต่อไปในช่วงซีซั่นหน้าซึ่งอดีตเทรนเนอร์อาแจ็คอัมสเตอร์ดัมกล่าวผ่านทางด้านของ เอ็น โอ เอส Studio โวลเวฟนะฮะสื่อในบ้านเกิดบอกว่าผมเนี่ยกำลังคุยกับทางด้านของแมนยูเรื่องสัญญาฉบับใหม่อยู่เราต้องหาข้อตกลงสำหรับทางด้านของสัญญาฉบับใหม่นี่มันไม่ใช่เรื่องง่ายนะเรายังคงต้องพูดถึงเรื่องนี้กันต่อไปแมนยูบอกกับผมว่าพวกเขาได้พูดคุยกับโทมัสทูเคิลไปแล้วพวกเขาบอกว่าที่สุดแล้วพวกเขาก็ได้ข้อสรุปว่าพวกเขาเนี่ยมีผู้จัดการทีมที่ดีอยู่แล้วนับตั้งแต่ที่อำลาอาแจ็คไปมาทำงานกับแมนยูเมื่อปี สองพันยี่สิบสอง เทนฮากก็พาพลพรรคปีศาจแดงคว้าแชมป์สองรายการติดต่อกันได้แก่คาราบาวคัพและก็ เอฟ เอ คัพซึ่งเป็นประเด็นสำคัญที่ทำให้บอร์ดบริหารตัดสินใจให้เจ้าตัวนั้นอยู่ตำแหน่งต่อไปในครั้งนี้สำหรับทางด้านของเทนฮากมีสัญญากับแมนยูจนถึงปี สองพันยี่สิบห้า และก็อยู่ในระหว่างการเจรจาขยายสัญญาฉบับใหม่กันต่อไปนั่นเองครับ และนี่ก็เป็นสรุปข่าวโดยสโมสรแมนเชสเตอร์เด็ดในช่วงเย็นครับขอบคุณทุกคนตามชมผมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับขอบคุณเป็นอย่างมากครับ